ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาชมบ้าน EP 5 ค่ะ วันนี้เนี่ยยุ้ยพามาชมบ้านสไตล์นอร์ดิกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมถึงอยู่เชียงใหม่ได้นะ บางท่านอาจจะยังไม่รู้ค่ะว่าของโฟกัสเฮาส์เนี่ยคะจะมีสาขาใหญ่อยู่ที่จังหวัดลำปางค่ะ แล้วก็สาขาเชียงใหม่ด้วยค่ะ หลังนี้นะคะ ก็เลยรับผิดชอบการก่อสร้างโดยสาขาเชียงใหม่ค่ะ หลังนี้นะคะเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 65 ตารางเมตรค่ะ มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ 1 ห้องรับแขก แล้วก็เป็นมินิบาร์ค่ะ เป็นครัวฝรั่งนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมข้างในบ้านนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยอยู่ที่หน้าบ้านแล้ว สังเกตว่านะคะ ตัวรั้วบ้านตรงนี้ค่ะ จะ ทำออกมาประตูรั้วนะคะ จะเป็นประตูเหล็กค่ะ แต่จะทำออกมาให้ดูเป็นประตูเก่าๆนะคะ มีสนิมด้วยความที่ดีไซน์ที่ท่านเจ้าของบ้านชอบนะคะ แล้วก็ตัวผนังซีเมนต์ตัวนี้ค่ะ เป็นผนังหล่อนะคะ ไม่มีการขัดมันค่ะ ก็จะให้เห็นผิว texture ของตัวซีเมนต์ตรงนี้นะคะทำให้ประตูรั้วกับผนัง กับตัวรั้วบ้านเนี่ยค่ะ เข้ากันได้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอเข้าไปข้างในบ้านเดี๋ยวรอท่านเจ้าของบ้านเปิดประตูให้สักครู่นะคะ โอเคเปิดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะได้เห็นข้างในนะคะ นี่ค่ะ ตัว ประตูบ้านเป็นประตูเหล็กนะคะ แล้วก็เป็นประตูรั้วเนี่ยจะเป็นประตูอัตโนมัติด้วยค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าในตัวบ้านเนี่ยค่ะ จะไกลจากหน้าบ้านเนาะถ้าจะเดินไปมาเปิดประตูเองเนี่ยก็คงจะเหนื่อยแย่เลยค่ะ เดี๋ยวเราตามเข้ามาดูข้างในกันนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะจะมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ1ไร่ค่ะ แต่ลูกค้าเนี่ยต้องการสร้างบ้านตรงตัว ท้ายที่ดินนะคะ เพราะว่าที่ดินตรงนี้เนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาว แล้วก็การที่เลือกที่ตั้งของตัวบ้านอยู่ตรงด้านในเนี่ยเพราะว่าจะได้เห็นวิวภูเขาแล้วก็วิวทุ่งนาที่อยู่รอบด้านด้วยค่ะ ซึ่งหลังนี้เนี่ยดีมากเลยนะคะ บรรยากาศค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่หน้าบ้านแล้วค่ะ บ้านสไตล์นอร์ดิกหลังนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าจะเป็นจั่วสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ฝ้าภายนอกนะคะ ก็จะตกแต่งกับไม้เป็นไม้ระแนงนะคะของ SCG ค่ะหนาความหนาอยู่ที่ 3 นิ้วนะคะ แล้วก็ทาด้วยสีสักนะคะ ก็จะออกเป็นสีโปร่งใสสีใสแบบนี้นะคะ แล้วก็จะสังเกตว่าหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ ก็จะ ปลูกต้นไม้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ก็จะให้ความสวยงามแล้วก็ความเขียวดูสดชื่นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันดีกว่าค่ะ มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากท่านเจ้าของบ้านนะคะ คุณเฉลิมพลนะคะ
ครับ
พาชมบ้านในวันนี้ค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะอันนะคะ ประตูข้างหน้านะคะ จะเป็นบาน สไลด์ทับพับ3พับ2นะคะ คือบาน fix อยู่ข้างในแล้วก็เปิดทับออกมาได้2ได้กว้างแบบนี้นะคะ ก็2บานก็จะซ้อนอยู่ด้านในนะคะ เข้ามาในบ้านค่ะว้าวมากเลยนะคะ แบบมองข้างนอกสวยแล้วนะคะ ข้างในสวยยิ่งกว่าค่ะ ก็อันดับแรกที่เห็นข้างในเลยก็คือตัวพื้นค่ะ ตัวพื้นตรงนี้คือพื้นหินขัดใช่ไหมคะคุณ
ใช่ครับเทอร์โซ
ทำไมลูกเฉลิมพลถึงเลือกตัวพื้นหินขัดตัวนี้ค่ะ
ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากในดูรูปใน Pinterest อะครับก็ชอบแบบสไตล์แบบที่มันเก่าๆหน่อยแล้วก็มันคลาสสิกเนี่ยครับก็คือแบบแล้วก็พื้นมันทำความสะอาดง่าย
อ๋อค่ะ คือแต่ก่อนนะบ้านสมัยก่อนเขาจะใช้เป็นหินขัดแบบนี้นะคะ
ใช่ใช่ว่าสมัยก่อนใช่ หินขัด
แทนพื้นกระเบื้องเนาะพื้นหินขัดตรงนี้ค่ะ คุณเฉลิมพลได้เลือกกับทางทีมงานไว้ใช่ไหมคะ
ใช่
คุณเฉลิมพลเนี่ยเลือกเป็นหิน
ขนาดใหญ่ครับ
เป็นขนาดใหญ่เท่า
ก็คือเลือกสีแล้วก็เลือกไซส์ของหินนะครับคือแจ้งทางคุณเก่งไปอะครับแล้วก็คือแบบมาช่วยกันผสมหน้างานเลยแล้วก็ช่วย mix กันเงี้ยครับ
อ๋อฮะโอเคก็ออกมาสวยงามนะคะ
ก็เลยได้ตามอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วก็เข้ามาเนี่ยคือจริงๆอ่ะหลังเนี้ยค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 65 ตารางเมตรนะคะ
ครับครับ
แล้วก็ตัว ขึ้นมาก็คือเป็นตัวตกแต่งเป็นโคมไฟนะคะ
ใช่
ทำไมถึงเลือกเป็นตัวแบบจักสานคะ
คือมันให้อารมณ์แบบ มันรู้สึกว่าเหมือนแบบอยู่บ้านแบบอบอุ่นเหมือนเราไป พักผ่อนเงี้ยครับคือแบบสบายตลอดเวลาเงี้ยครับดูรู้สึกว่าไม่ค่อยเหมือนบ้านแต่ว่าเออ
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะเหมือนออกแบบกึ่งกึ่งคาเฟ่เนาะแบบให้อารมณ์เหมือนกึ่งกึ่งคาเฟ่ไม่ดูน่าเบื่อแบบ
เหมือนเรามาเที่ยว ใช่ใช่ใช่อะไรอย่างนั้น ครับ
แบบดูทุกโซนนี่คือแบบเป็นโซน relax
ใช่ใช่
ในตัวเลยค่ะ
ครับ
ค่ะที่เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นตัวโซนเคาน์เตอร์ครัวนะคะก็คือครัวฝรั่งค่ะที่คุณเฉลิมพลได้ดีไซน์ การใช้งานตรงนี้นะคะก็คือมีเตาไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ ตัวเคาน์เตอร์ค่ะจะเป็นตัวเคาน์เตอร์ขัดมันนะคะแล้วก็ข้างหลังที่ใส่ตู้เย็นก็เราก็จะวัดขนาดแล้วก็แจ้งคือคุณเฉลิมพลก็แจ้งขนาดไซส์ของตู้เย็น
ครับ ขนาดของตู้เย็นก่อนครับ
จริงๆคือครั้งนี้เนี่ยคือ อย่างทีมงาน Focus House เนี่ยก็ค่อนข้างจะคุยกับลูกค้าเรื่องของดีไซน์ในตัวบ้านเรื่องของการใช้งาน
ใช่ ครับ
ที่ลูกค้าต้องใช้อะค่ะว่าจะใช้งานตรงไหนจุดไหนเนี่ยคือก็แจ้งอย่างคุณเฉลิมพลก็แจ้งกับทีมงานตลอดเลยนะคะว่าจะตรงนี้จะทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะจัดวางประมาณไหนก็ได้ออกมาตามที่ทุกท่านได้เห็นตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ย้ายจากตัวโซนห้องครัวนะคะเคาน์เตอร์ครัวตะกี้มาอยู่โซนนั่งเล่นนะคะซึ่งโซนนี้เนี่ยก็คุณเฉลิมพลเลือกเป็นตัวกระจก temper บานใหญ่เลยค่ะซึ่งมุมนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับชมวิวใช่ไหมคะคุณเฉลิมพลใช้งานตรงนี้ยังไงบ้างนะคะจากมุมนี้ค่ะ
ก็คือเป็นมุมนอนเล่นพักผ่อนเนี่ยครับดูทีวีได้แล้วก็คือผนังฝั่งนี้คือแบบว่าถ้าสมมติว่าเรา เป็นผนังทึบไปเลยอย่างเงี้ยครับมันก็จะดูแบบว่าอึดอัดไปหน่อยก็เลยแบบให้ทางโฟกัสแบบว่าทำเป็นช่องหน้าต่างบานใหญ่แล้วก็ปลูกต้นไม้
ค่ะ ค่ะ
ข้างๆเพื่อเราจะได้แบบว่าเออเห็นวิวรับกับไอ้ตรง
ด้านข้างที่เป็น
อ่า ด้านข้างที่เป็นทุ่งนาเป็นภูเขาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะก็คือตรงนี้ก็คือเป็นจุด relax นะคะไว้เป็นชมวิวผ่อนคลายตรงนี้นะคะแล้วก็คือตั้งแต่ยุ้ยเข้ามาในบ้านตรงนี้ค่ะคือไม่เราไม่ได้เปิดแอร์เลยนะคะแต่เรารู้สึกว่าไม่ได้ร้อนแบบไม่ได้ร้อนมากทั้งที่ตัวบ้านเราเนี่ยก็เป็นหลังคาอันนี้ดีไซน์อ่ะจะเป็นหลังคาเมทัลชีทนะคะของบูสโคปนะคะก็ตัวบ้านคือเย็นแล้วก็คือเรามีกระจกมีประตูสองช่องนะคะแล้วก็ทำให้แบบลมเข้ามาในตัวบ้านอันนี้ช่วยประหยัด
ครับ ครับ ประหยัดพลังงานครับค่อนข้างโฟลว์
พลังงาน นะคะแล้วก็แสงก็รับแสงได้ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็
ได้ทั้งวันไม่เปิดไฟเลยก็ได้ครับ
ที่โฟกัสเฮาทำให้คุณเฉลิมพลก็คือเราก่อเป็นผนังเบิ้ลให้นะคะก็ช่วยลดความร้อนไปได้ด้วยระดับหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้ายุ้ยจะขออนุญาตเข้าไปชมห้องนอน <laughs> จะได้ไหมคะเผื่อแบบทุกท่านอยากเข้าไปชม
ได้ครับยินดีครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะตามมาค่ะโอ้ ข้างในนะคะ ก็จะเป็นมีเตียง มีโคมไฟ สวยๆขนาดใหญ่นะคะอันนี้ก็เป็นตัวหวายเหมือนกันใช่ไหมคะตะกร้าสาน
ใช่ครับ
ผนังนี่คือเราทำเป็นผนัง มัน เป็นเหมือน precast เลยนะคะแล้วก็เป็นเทคนิคของทางโฟกัสเฮาส์ที่ได้คุยกับ
ครับ
คุณเฉลิมพลนะคะว่าจะดีไซน์ประมาณไหนก็ออกมาเป็น ห้องนอนสวยๆเท่ๆห้องนี้เลยค่ะแล้วค่ะแล้วก็ขออนุญาตตรงนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหมคะ
ห้องน้ำใช่ครับ
ห้องน้ำนะคะเลือกเป็นบานสไลด์นะคะ ตัวนี้ เปิดออกมา เป็นห้องที่ว้าวมากอีกหนึ่งห้องค่ะท่านผู้ชมค่ะเข้ามาชมตามกันมาเลยค่ะ ห้องน้ำตรงนี้ค่ะคุณเฉลิมพลเนี่ยดีไซน์เองเลยใช่ไหมคะที่ว่าจะมีปล่องแสงช่องแสง
ใช่ใช่คืออยากเจาะให้มันเห็น ท้องฟ้าลงมาแล้วก็แบบมันจะได้แบบว่าเปิดโล่งรับลมอย่างเงี้ยครับ
ซึ่ง รับลมแล้วก็โล่งมากเราวันนี้ท้องฟ้าสวยมากเป็นใจมากเลยค่ะอ๋อเวลาเรานอนแช่ลงแช่ในอ่างแล้วก็มองไปบนในท้องฟ้าก็
รับลมมา อ่าครับสว่างครับ ใช่ใช่
จะได้ อีก เขาเรียกว่าอารมณ์หนึ่งนะคะ
ครับ
สวยมากเลยค่ะแล้วอย่างต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณเฉลิมพลนี่คือเลือกแล้วก็นำมาจัดวางเองด้วยเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ ครับ ก็คือปลูกต้นไม้แล้วก็จะรู้ว่าแบบว่าเออ ต้นไหนชอบแดดแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็เลือกพันธุ์มาลงเนี่ยครับ
รู้สึกเหมือนแบบพวกรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบจะมีอ่างอยู่ตรงห้องน้ำแล้วก็มีต้นไม้
อ่า อืมครับ
เขียวๆสุขภัณฑ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของคอตโต้นะคะตัวอ่างนี้คือมาริโน่ตัวอ่างตัวนี้คือคุณเฉลิมพลก็เข้าไปเลือกเองกับทางทีมงานนะคะแล้วก็
ครับ
request มาว่าขอช่องใส่ วางสบู่วางของแบบเป็นช่องใหญ่ๆ ตามที่เห็นนี้นะคะค่ะแล้วก็ตัวตรงอ่างล้าง หน้านะคะก็จะ ฝังก๊อกไว้แล้วก็จะมีปลั๊กกันน้ำไว้ให้เผื่อแบบอนาคตแบบไดร์ผมเป่าผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วว่าสังเกตว่าทุกคนอาจจะงงว่าเอ้ยทำไมมีประตูตรงนี้ <laughs> ประตูตรงเนี้ยค่ะก็จะ โผล่ไปอยู่ห้องรับแขกเมื่อกี้นะคะก็คือ หนึ่งห้องน้ำเนี่ยคือใช้ได้เข้าได้2ห้องก็คือเข้าจากห้องนอนแล้วก็จาก ห้องรับแขกค่ะก็พาไปชมบ้านทั่วตัวบ้านมาแล้วเนาะแล้วทีนี้เนี่ยค่ะเราก็ขอทางคุณเฉลิมพลเนี่ยเข้ามาคุยนั่งคุยเรื่องรายละเอียดบ้านกันนิดนึงนะคะก็คุณเฉลิมพลรู้จัก
ครับ
Focus House มาจากทางไหนคะ
จาก ใน Facebook อะครับก็คือแบบว่าตอนแรกอยากจะสร้างบ้าน
ค่ะ
อยู่เชียงใหม่ก็เลยแบบว่าให้บอกให้น้องชายช่วยหา แบบช่างผู้รับเหมาหน่อยครับแล้วน้องผมก็ช่วยหาใน อินเทอร์เน็ตแล้วก็
ค่ะแล้วก็มาเจอโฟกัสเฮาส์
มาเจอโฟกัส เฮาส์จากใน Facebook ครับ
ค่ะ สร้างบ้านหลังนี้เนี่ยคือคุณเฉลิมพลเนี่ยมีส่วนในการสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยเกือบ 100% เลยนะคะเพราะว่าในการเลือกของเลือกวัสดุอย่างหลักกระเบื้องหลังคาเนี่ยตอนแรกเนี่ยที่ดีไซน์ไว้เนี่ยจะเป็น ตัว เขาเรียกว่าอะไรลอนเล็กนะคะแล้วก็
ใช่ใช่
คุณเฉลิมพลว่าโอ้ยอยากได้ใหญ่จ้ะเราก็จัด
อยากได้ใหญ่แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบว่า seamless
<laughs>
ด้วยครับซึ่งแบบว่ามันทำให้แบบมันสวยขึ้นเยอะเลยแล้วก็แบบชอบมากใช่
ทำให้ดู grand เป็นนอร์ดิกที่ดู grand แล้วก็ดูเหมือนนอร์ดิกในของพวกต่างประเทศใช่คือแบบแล้วก็เราสร้างอยู่กลางทุ่งนาด้วยก็คือให้อารมณ์อีกไปอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็ทีนี้เนี่ยค่ะยุ้ยรบกวนถามเพิ่มเติมนิดนึงว่าคุณเฉลิมพลทำไมถึงเลือกดีไซน์บ้านสไตล์นี้อะคะ
ใช่ใช่ อืม มันทำให้ความรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่บ้านจริงๆแล้วก็แบบวัสดุที่ตามสไตล์ของนอร์ดิกเนี่ยมันจะแบบมีเรื่องของไม้มีเรื่องของปูนที่แบบว่าเรียบง่ายนะครับเออมัน
ค่ะ อ่าฮะมันก็เหมือนพวกเขาเรียกว่าอะไรสไตล์ modern loft ที่
อ่า
มีปูนเปลือยมีตัวไม้ที่เอามารวมเข้ากันแล้วมันเข้ากันได้ดี
ใช่ บ้านมันดูแบบว่า warm แล้วก็แบบอบอุ่นมากอย่างเงี้ย
อ่าฮะ หลังเนี่ยค่ะคุณชมพลชอบไหมคะ
ชอบมากครับ <laughs> คือแบบว่าอยากอยู่บ้านอ่ะทั้งทั้งอาทิตย์นี่ไม่ได้ออกไปไหนเลยก็ยังอยู่ได้อย่างเงี้ยครับ
อืม คือเป็นยุ้ยถ้าอยู่ถ้าแบบมีบ้านแบบนี้ยุ้ยก็จะอยากอยู่บ้านนะคะก็เชื่อว่าหลายๆท่านที่เห็นคลิปนี้ EP นี้นะคะจะชอบในตัวของสไตล์นี้แล้วก็สไตล์นอร์ดิกนะคะคุณเฉลิมพลอยากฝากอะไรให้กับท่านที่อยากมีบ้านสไตล์นี้หรือแนวนี้กำลังคิดไม่ออกว่าจะตกแต่งยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ง่ายๆคือแบบว่าต้องรู้ความต้องการของตัวเองก่อนครับว่าเออชอบสไตล์แบบไหนแล้วก็ลองหาแรงบันดาลใจจาก Pinterest บ้างหรือว่าอะไรเงี้ยครับจากเมืองนอกบ้างดู
อืม
magazine อะไรเงี้ยครับเราจะได้แบบว่าเออมีแนวทางที่แบบ
ค่ะ
เราอยากสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆศึกษาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่งั้นก็ถ้าวิธีที่เร็วที่สุดเลยปรึกษา
ค่ะ
Focus House ก็ได้ครับเพราะว่า
เออใช่ค่ะก็จริงๆอะ
รู้เรื่องดีครับ
ก็คือจริงๆอะค่ะเราถ้าเข้ามาเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะมีทางสถาปนิกที่ดีไซน์ออกแบบบ้านให้นะคะแล้วก็ถ้าไปอยู่หน้างานเนี่ยก็จะมีวิศวกรกับโฟร์แมนที่ให้คอยให้คำแนะนำว่าตรงไหนจุดไหนควรเลือกยังไงให้กับลูกค้านะคะแต่ละท่านเนาะทางนี้เนี่ยก็ยุ้ยต้องขอบคุณคุณเฉลิมพลนะคะที่
ใช่ครับ ครับ
เปิดบ้านให้กับโฟกัสเฮาส์ได้เข้ามาถ่ายทำ EP นี้นะคะ แล้วก็เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมที่ต้องการสร้างบ้านแล้วก็จะตกแต่งบ้านแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ยุ้ยต้องขอบคุณคุณเฉลิมพลแล้วก็เดี๋ยวเราลาท่านทุกคนพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ